พอได้นะครับ ย่อเข่านะ เปลี่ยนข้างดูซิ แบบนี้นะครับ ใครตึงทั้งสองขาก็ทำทั้งสอง ผมจะค้างไว้ประมาณหนึ่งนาทีเลยนะ แล้วปลายเท้าก็ชี้ลงมาก็ได้ ถ้าใครไม่รู้สึกนะอันนี้ผมไม่ตึงอะ ตึงอย่างนี้สำหรับหลายๆท่านที่มีอาการตึงที่ขานะ ตึงขาแถวนี้ใช่ไหมครับ ยาวขึ้นมาบนนี้เลยนะ วันนี้เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อลดอาการตึงแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับ ก่อนอื่นเช็คสัญญาณหน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มกันครับ อาการตึงขาพวกนี้มันเกิดได้จากหลายสาเหตุเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่เราเดินเยอะๆใช่ไหม เดินไกลๆผมก็เป็นคนหนึ่งนะ ไปเดินออกกำลังกายเนี่ย ตึงมานี่เลยนะครับ แล้วเวลายืนเนี่ยหลังข้อพับนี่จะตึงหน่วงมากนะครับ แล้วก็บางคนนะยืนทั้งวันทำงานในท่ายืนอย่างนี้ พวกนี้ก็จะตึงมาก ดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำคือการยืดกล้ามเนื้อพวกนี้ครับ แต่ก่อนอื่นจะยืดเนี่ยเดี๋ยวลองเช็คด้วยท่านี้ก่อน ถ้าเผื่อเราทำแล้วเราไม่มีอาการปวดมากขึ้น เรารู้สึกแค่ตึงๆเนี่ยใช้ได้นะครับ ลองดูนะ วิธีการลองทำอย่างนี้นะครับ ให้เราลองก้มหลังลงไปในลักษณะนี้ นะครับ ถ้าแค่รู้สึกตึงๆหน่วงๆไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเนี่ยใช้ได้ อันนี้อันแรกเนาะ อันที่สองลองเขย่งเท้าแบบนี้ เขย่งแบบนี้ ถ้าเขย่งแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันแค่ตึงๆเฉยๆไม่เจ็บ โอเคใช้ได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าใครที่ทำสองอันนี้แล้ว อาการใช้ได้อยู่ไม่ตึงไม่ปวดมากมาทำท่านี้เลยครับ มีใครมีอาการแบบนี้กดหนึ่งด้วยนะ จะได้รู้นะ มา ท่าที่หนึ่งเนี่ยให้ใช้กำแพงนะครับ แล้วก็ ขาข้างที่เรามีอาการเนาะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะยืดเน้นขาขวานะครับ ให้เอาขาขวาเนี่ยไปวางข้างหลังแบบนี้ แล้วขาซ้ายเนี่ยยืนประมาณนี้ประมาณช่วงช่วงขาหนึ่งอะประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็ มือจับกำแพงไว้นะครับ แล้วย่อเข่าข้างหน้านะครับ ส้นเท้าเราจะไม่เปิดอย่างนี้นะครับ ส้นเท้าแนบชิดอย่างนี้เลย แล้วเข่าเราไม่งอนะ เข่าเราตรงๆเลย แล้วก็ยืดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ นี่ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะครับ แบบนี้ถ้าใครแบบรู้สึกตึงมากนับไปยี่สิบเลย ทำสามถึงห้ารอบเลยนะครับ แบบนี้ ค้างนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วเวลายืดเราไม่ต้องมานับแบบผมเนาะ หายใจออกยาวๆอย่างเดียวเลยครับ นับในใจ อ่า แล้วผ่อนนะครับ ให้รู้สึกแค่ตึงๆนะครับ แค่ตึงๆไม่ปวดนะ ถ้าปวดเนี่ยให้ให้เราทำเท่าที่ไหว อย่าฝืนนะครับ เพราะว่าอาจจะระบมได้เนาะ ประมาณนี้ ได้ไหม ถ้าเปลี่ยนข้างก็แบบนี้นะครับ ถ้าข้างซ้ายก็แบบนี้นะ ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้านะครับ ไม่บิดอย่างนี้เนาะ ปลายเท้าชี้อย่างนี้เลย แล้วก็ย่อเข่า ส้นเท้าไม่เปิด แต่ถ้าเปิดแสดงว่ามันเริ่มตึงเกินไปละ เนี่ย ถ้ามันเปิดขึ้นอย่างเงี้ยมันตึงมาก เราก็ไม่ต้องย่อเข่าข้างหน้าเยอะนะครับ แบบนี้ นะ อันนี้ท่าที่หนึ่งเนาะ มาดูท่าที่สองต่อนะครับ นี่ผมตึงมากเลย รู้สึกดีมากเวลาทำ ทำเสร็จแล้วเราจะต้องรู้สึกว่ามันเบาสบายนะครับ แล้วก็รู้สึกปวดลดลงเลยนะ อ่ะ ต่อไปท่าที่สองครับ เหมือนเดิมเลย เท้าเหมือนเดิม วางเท้าเหมือนเดิม นี้มีเพิ่มเติมคืองอเข่า งอเข่า ส้นเท้าไม่เปิดเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเข่าอะงอมากขึ้น แบบนี้ครับ แต่ถ้าส้นเท้ามันเริ่มเปิดนะให้เอาเท่านี้แหละมันตึงแล้ว นะครับนี่คือตึงมากแล้วนะ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ สามถึงห้าเซตเหมือนกัน นะครับอันนี้จะยืดอีกกลุ่มหนึ่งนะอีกกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งเลยซึ่ง โดนเหมือนกันกล้ามเนื้อมัดนี้ชอบตึงนะทำให้มันปวดฝ่าเท้า ปวดน่องเยอะมากปวดขาเยอะมากนะท่านี้โอเคไหม พอได้นะครับย่อเข่านะเปลี่ยนข้างดูสิแบบนี้นะครับใครตึงทั้งสองขาก็ทำทั้งสองข้างนะครับย่อเข่านะครับเน้นย่อเข่า ตรงนี้ไปข้างหน้า ย่อเข่าไปข้างหน้าแบบนี้ อ่าย่อเข่าไปข้างหน้า แบบนี้ พอได้เนาะเออต่อท่าที่สามครับ คุกเข่าลงเลยทีนี้ ขาข้างหนึ่งตั้งขาข้างที่เราจะยืดไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับ ข้อเท้า วางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วสะโพกนะดูสะโพกนะปิดไปข้างหน้าแล้วตัวนะครับดันไปข้างหน้า ชิดกำแพงใกล้ๆกำแพงให้มากที่สุดจะยืดทางด้านหน้าตรงนี้ลงไปถึงข้อเท้านะครับ ยืดค้างนับหนึ่งถึงยี่สิบเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆนับในใจนะครับ ค้างไว้ยี่สิบวินาทีผ่อน แบบนี้นะครับ ใครที่มีอาการนี่เรายืดทั้งสองขาเลยยิ่งดีนะครับจะช่วยได้เยอะนะครับ นี่ถ้าใครอยากให้มันตึงมากขึ้นก็พับเข่านะอันนี้ผมไม่ตึงอะ ตึงอย่างนี้ ใครอยากให้ตึงเยอะขึ้นแบบว่าความยืดหยุ่นดีมากอะไรอย่างนี้ นะครับอันนี้ผมยืดหยุ่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะใครทำได้ก็ทำระวังเซล้มนะครับต้องระวังนิดนึงมือเลยต้องจับผนังไว้ตลอดแบบนี้ โอเคเนาะอาจจะหาผ้ามาลองเข่าหน่อยนะเนี่ยอันนี้มันนุ่มหน่อยก็ดีนะครับเปลี่ยนข้างดูสิ เหมือนกันเลยย่อเข่าไปข้างหน้าแบบนี้ ย่อเข่าหน้านะครับขาหลังก็จะถูกยืดทั้งหน้าสะโพกนะครับ มันจะตึงหน้าขามากครับ โอเคไหม แบบนี้ สามถึงห้ารอบก็พอนะครับตอนเย็นนะครับทำเสร็จแล้วเวลาทำงานเสร็จก็มาทำ อีกท่าหนึ่งท่านี้ใครไม่เคยลองต้องลองนะ มันเป็นท่าที่สบายมากเลยผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นผมทำประจำ มันง่ายแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แบบนี้นะครับ แล้วเหยียดขาขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับ กระดกปลายเท้าเข่าเหยียดตรงๆนะครับค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึงยี่สิบนะครับ สามถึงห้ารอบเหมือนกัน ผมจะค้างไว้ประมาณหนึ่งนาทีเลยนะแล้วปลายเท้าก็ชี้ลงมาก็ได้ถ้าใครไม่รู้สึกมันตึงมากแล้วก็ไม่ต้องชี้ แค่นี้ ใครไม่เคยลองทำลองทำดูนะ นอนบนผนังอ่าไม่ใช่นอนบนผนังเอาขาพาดผนังแล้วก็ อ่าเท้า กระดกลงมานะครับตัวเราก็ปล่อยสบายๆปล่อยให้มันยืดขึ้นไปแบบนี้ นะครับถ้าใครเข้าไปชิดผนังได้ยิ่งดีนะแต่ถ้าช่วงแรกๆใครไม่เคยทำอย่าเข้าไปชิดนะครับมันจะเจ็บมากแล้วก็ทรมาน ดังนั้นเอาเท่าที่ได้ก่อนนะ ถ้าเริ่มเก่งก็ค่อยๆขยับตัวเข้าไปนิดนึง อพอเริ่มคลายแล้วก็ขยับเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับเหยียดเข่าลงตรงๆแบบนี้ ตอนแรกก็จะย่อเข่าแบบนี้ก่อน แล้วก็เหยียดขึ้นสุดแล้วก็ กดเข่าลงกระดกปลายเท้านิดนึงก็ตึงมาก ค้างไว้ยี่สิบวินาที นะครับอาจจะนานกว่านั้นหนึ่งนาทีก็ยังได้เลยนะครับทำประมาณสักห้าเซต เวลาพักก็แบบนี้ ละเอียดก็ประมาณนี้นะ ถ้าอาการปวดหลังล้าวลงขาใครเป็นทำได้นะครับแต่ว่าต้องทำตอนที่มันไม่ระบมแล้วมันไม่อักเสบมากแล้วนะมันเริ่มดีขึ้นมากแล้วมันมีอาการปวดบ้างหายบ้างเงี้ยทำได้ แล้วมันจะช่วยทำให้อาการปวดเราเบาลง โอเคนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ท่าสุดท้ายเมื่อนั่งก็สักท่าหนึ่ง ยืดกล้ามเนื้อขาหนีบนิดนึงก็แบบนี้ เอาฝ่าเท้าชนกันถ้าใครเอาชนไม่ได้ก็ขัดสมาธิเลยก็ได้นะครับ ทับกันแล้วก็วางแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าใครชนได้ก็จะดีนะครับ ยืดกล้ามเนื้อนะครับ แบบนี้ ประมาณนี้เนาะถ้าทางด้านข้าง ก็จะแบบนี้แล้วก็ก้มตัวไปข้างหน้านิดนึงจะตึงมากขึ้นนะครับ ขาถ้ามันชิดได้นี่ดีมากแต่ชิดไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้ ค่อยๆทำนะทำทีละ step แล้วทำทุกวันมันจะมันจะทำได้เยอะขึ้นแล้วก็ ง่ายขึ้นมากนะครับไม่ต้องโยกแบบนี้ด้วยแล้วยืดไปเลยก็ได้ ค้างเลยยี่สิบวิเหมือนกัน สามถึงห้า เซต แค่นี้เองนะครับอาการตึงขามันก็จะเริ่มเบาขึ้นละแล้วเราทำทุกวันถ้าทำร่วมกับการที่เราบริหารให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงด้วยเนี่ยจะยิ่งดีมากเดี๋ยววันหลังมาสอนนะครับประมาณนี้ครับฝากไปด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะครับหรือว่า ไลน์ ของเรานะแอทบัณฑิตคลินิกครับใส่แอดนะครับแล้วก็บัณฑิตคลินิกเนาะภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ใครที่มีอาการตึงขาปวดขามันอาจจะมาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือมีการกดทับเส้นประสาทพวกนี้มาตรวจมาเช็คได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเรามีสามสาขาแล้วตอนนี้ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปที่สาขานั้นได้เลยนะครับโทรหมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ต้องจองคิวล่วงหน้ากันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้เวลาในการรักษาแต่ละเคสอยู่ดังนั้นต้องวางแผนการรักษาล่วงหน้าด้วยประมาณนี้นะครับใครที่เอาไปทำแล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับหลายๆท่านถามเข้ามาแล้วก็บอกว่ายืนเราตึงอ่ะลองไปใช้ดูแล้วอ๋อและที่สำคัญนะถ้าพักการทำงานได้หรือว่า ระหว่างเวลาอย่ายืนยาวเป็นแปดชั่วโมงเคยยืนทีแปดชั่วโมงเลยนะ กลับบ้านนี่แบบว่าปวดขามากอะน่าจะมาจากตัวหมอนรองกระดูกร่วมด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้นต้องพักระหว่างทำงานด้วย แล้วก็เอาพวกนี้ไปใช้ด้วยก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆ อย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับ หรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.